สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Nanofoamer Pro นะครับผมจากที่ได้ลองใช้งานมาสักระยะนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับผมข้อดีข้อเสียนะครับของ Nanofoamer Pro นะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของ Subminimal นะครับผมจะเป็นตัวทำฟองนมนะครับ ทำได้ทั้ง นมร้อนและก็นมเย็นนะครับผม ในส่วนของนมเย็นนี้ไม่ได้ทำให้นมเย็นขึ้นนะครับ คือทำให้นม เนียนขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่จะทำเมนูเย็นนะครับ ก็ ไม่ต้องไปแช่น้ำแช่แข็งแช่ช่องฟรีซนะครับ คือทำให้มันนมมันเนียนแล้วก็ให้มีฟองไว้ ทำเมนูเย็นได้ครับ แต่หลักๆก็ ใช้งาน เมนูร้อนนะครับ พวก คาปูชิโน่และก็ลาเต้นะครับ ตัวนี้ครับของใหม่ก็ราคาปัจจุบันก็ยังไม่ได้ขยับนะครับ ก็ จาก อันนี้ ที่มีตัวแทนจำหน่ายก็จากร้าน ที่มี ที่ขายพวกอุปกรณ์กาแฟทั่วไปนะครับ มีหลายร้านนะครับที่มีนะครับ แล้ว ก็ลองหาที่ที่มีประกันนะครับ ผมจะได้สบายใจนะครับ ก็ตัวนี้ผมลองใช้งานมาก็ครบ1 ปีแล้วนะครับ ตัว Subminimal ก็ซื้อมาจากร้านในไทยก็ เป็นปลั๊กของไทยนะครับ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศจีนนะครับ ผมเป็น Subminimal นะครับของ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นของอเมริกานะครับ ก็จะมีมาสองแบบนะครับเป็นแบบก้านทั่วไปก็คือ ราคาเริ่มต้นที่1,000 กว่านะครับ จะเป็นแบบกดแล้วก็แบบออโต้ก็คือแบบใส่ฐานก็คือ ต้องเปลี่ยนฐานนะครับ อันนั้นคือมอเตอร์ไม่ได้แรงเท่าแบบที่มีแบตลิเธียมในตัวคือตอนนั้นคือ 2,000 กว่าบาทนะครับ มันจะมีข้อดีก็คือ ไม่ต้องเปลี่ยนฐานแล้วก็ มอเตอร์มันเร็วกว่านะครับ ก็ทำให้ ฟองนมมันเนียนขึ้นเยอะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตัวก้าน ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้จะมารีวิวตัว Nanofoamer Pro ครับ ตัวนี้ก็คือราคาปัจจุบันก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ก็ตัวนี้ จากที่ลองได้ใช้งานก็คือข้อดีเลยก็คือไม่ต้อง steam นมนะครับผมก็คือแค่ใส่นมแล้วก็กด มันจะทำการ หมุนนมแล้วก็ทำความร้อนได้เองนะครับ ถ้าเรากด เบอร์1ก็ประมาณ น่าจะไม่เกิน1นาทีนะครับ ถ้ามันขึ้นโอเคก็คือนมประมาณ 55 องศา ถ้าเราปล่อยให้มันหยุดก็คือมันจะร้อนประมาณ 65-70 องศา ส่วนตัวก็จะปกติก็จะใช้แค่ช่วงแรกก็คือช่วง 55 องศา คือนมกำลังร้อนกำลังดีครับ ถ้าเป็น 65-70 นมมันร้อนเกินไปครับทำให้ความหวานก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ก็ข้อดีก็คือตัวนี้คือ1คือความสะดวกสบายครับ ไม่ต้อง steam คือไม่ต้องกังวลว่านมจะเสียหรือไม่เสียนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลว่านมที่เรา steam มันจะมีอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวนี้คือถ้าโอเคก็คือมันอุ่นไว้ 55 องศาครับคือครับ แล้วก็ใครก็ที่ steam นมไม่ถนัดนะครับผมจากการใช้เครื่อง machine หรือว่ามี steamer แบบใช้ไอน้ำนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามารถที่จะ steam นมโอ๊ตก็ได้นะครับผม แล้วก็มีตัวทำให้ฟองนมแล้วแต่ว่าจะเอาไปทำลาเต้หรือว่าจะเอาไปทำคาฟู มันจะมีระดับอยู่ 5 ระดับนะครับ ก็อันนี้อยู่ที่นมที่เราใช้งานด้วยอย่างผมใช้เป็นนมวัวก็คือจะเป็นนมของเมจินะครับ ก็ถ้าทำเป็นลาเต้ก็คือใช้นมประมาณมันจุได้ประมาณ200 มิลนะครับ220 มิลประมาณนั้นนะฮะปกติก็ใช้ประมาณ 180 ถึง 200 มิลนะครับ ก็จะอยู่ประมาณโอเค แล้วก็ประมาณ 5 วิแล้วก็ยกใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้คือจากที่ลองใช้งานกับนมวัวของเมจินะครับ ก็คือนมฟองนมกำลังดีนะครับถ้าปล่อยให้ถ้ากดนี่คือกดเบอร์1นะครับผมก็คือถ้ากดเบอร์1แล้วก็รอให้เครื่องโอเคแล้วก็ปล่อยให้มันเครื่องมันดับไปอันนั้นคือฟองมันจะหนาเหมาะกับคาฟูมากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่นมด้วยนะครับ ถ้าเป็นนมของอีกยี่ห้อหนึ่งก็ต้องลองไปใช้งานดูครับ ย้ำนะครับว่าไม่เหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นนมวัว แต่คนละยี่ห้อนมมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าคนที่ชอบแบบร้อนๆก็คือ 65-70 องศาปล่อยให้มันดับแนะนำให้กดแค่เบอร์1แล้วก็ใส่นมประมาณ 200 ml นะครับ ถ้าคนที่กินแบบกำลังร้อนก็คือ 55 องศา คือพอมันขึ้นโอเคก็ยกขึ้นอันนั้นคือแนะนำให้นมประมาณไม่เกิน 180 นะครับ ถ้านม 200 องศา ถ้าใช้นม 200 ml แล้วก็ โอเคแล้วก็ขึ้นเนี่ยอันนั้นคือนมมันยังไม่ได้เนียนนะครับ อันนี้คือจากที่เราใช้งานกับนมเมจินะครับ ถ้าเป็นนม MU ก็ ต้องลองไปหา ว่า กี่ ml แล้วก็กี่นาทีช่วงไหนที่มันนมมันเนียนนะครับ อันนี้คือเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งครับ แต่ถ้าเราใช้งานไปสักระยะก็จะกะได้ครับว่านมยี่ห้อนี้ใช้นมประมาณนี้ เวลากี่นาทีนมถึงจะเนียน อันนี้คือต้องไปลองเล่นดูครับ แรกๆก็จะเปลือนนมหน่อยนะครับ ถ้าใคร มีสอบถาม การใช้งานหรือว่าการใช้นม ให้มันเนียนหรือว่ายังไงอ่ะคือคอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็ข้อเสียก็คือตามที่บอกไปก็คือ มันต้องลองเองว่าครับว่านมที่เราใช้อ่ะนมยี่ห้อนี้ก็คือ ร้อนประมาณนี้ก็คือกดเบอร์นี้มันจะได้นมเนียนประมาณไหน อันนี้คือข้อเสียครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องล้าง ทำความสะอาดค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ สมมติว่าเราใช้ เป็นแก้วแรกก็คือใช้งานปั๊บก็ต้องล้างครับผมเพราะว่ามันจะมีคราบอะไร คือต้องล้างแล้วก็ทำแก้วที่2ต่อนี่คือข้อดีอันนี้คือข้อเสียข้อที่2นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันยางพวกนี้มันค่อนข้างที่จะ กด ยากนิดนึงครับ เวลาเรากดถ้ากดแรงๆกลัวมันจะหักก็ต้อง ใช้ให้มันกด ดีๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ ส่วน ข้อเสียอื่นๆก็ตามที่ ได้บอกไปครับคือมีประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็ตัวนี้คือผม ขายอยู่นะครับผมเพราะว่าเริ่มจะเบื่อแล้วครับผมก็ ถ้าใครสนใจก็ทักมาใน ID LINE ผมได้ครับผมขายประมาณ 4,500 บาทนะครับผมตัวนี้นะครับก็มีอุปกรณ์ครบกล่องนะครับผมสภาพดีนะครับ มีตัว แม่เหล็กมีครบ3อันนะครับจะเป็นตัว นมวัวก็คือ สีดำอยู่ในนี้ก็มี สีฟ้ากับสีเขียวนี่คือไม่เคยใช้งานนะครับปกติก็ใช้แต่สีดำนะครับ แล้วก็ใช้แต่เบอร์1นะครับผมเบอร์2ผมว่าฟองมันหนาไปนะครับผม อันนี้ใช้กับนมเมจิครับย้ำนะครับว่านมมันมี นมแต่ละยี่ห้อมัน ใช้งานต่างกันนะครับต้องลอง ไปสังเกตดูถ้า ใช้งานนม ใส่ประมาณนี้นมมันฟองมันเยอะก็เพิ่มนมไม่ก็ลด ลดเวลานะครับในการ หมุนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจ ทักมาในไลน์ผมได้นะครับ หรือว่ามีสอบถามอะไรเพิ่มเติม สำหรับคนที่มีรุ่นนี้อยู่ก็ ยังใช้งานไม่ค่อยถนัดก็ คอมเมนต์มาได้นะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ